สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเด็กๆค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะอ่าจะมาสอนเด็กๆเรื่องบุคคลรอบตัวนะคะเด็กๆค่ะ อ่าบุคคลรอบตัวนั้นจะมีใครบ้างเอ่ยนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้และเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เหมือนเดิมค่ะเราจะมาทบทวนอ่านออกเสียงกันนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมา ทบทวนอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยนะคะซึ่งจะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านทบทวนกันนะคะในการอ่านออกเสียงก่อนนะคะเด็กๆคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้กันนะคะเด็กๆคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะเปิดให้เด็กๆอ่ามา ฝึกทบทวนอ่านออกเสียงกันนะคะเด็กๆคะอ่าเด็กๆคะนี่นะคะเรียนรู้พยัญชนะภาษาไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะเด็กๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือกอไก่กอนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆออกเสียงตามคุณครูเมย์นะคะกอไก่กอ ตัวต่อมาค่ะตัวนี้นะคะคือขอไข่ขอ ขอไข่ขอ อ่าตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือขอขวดขอ ตัวต่อมาค่ะคอควายคอ คอควายคอ อ่าตัวต่อมาค่ะคอคนคอ ตัวต่อมาค่ะเด็กๆค่ะคอระฆังคอ อ่าเด็กๆออกเสียงตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะต่อมาค่ะงองูงอ งองูงอ อ่ะตัวต่อมาค่ะจอจานจอ จอจานจออ่าเก่งมากๆเลยค่ะตัวต่อมานะคะฉอฉิงฉอ อ่าตัวต่อมานะคะอ่าเด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเมย์นะคะ อ่าตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือชอช้างชอ อ่านี่นะคะชอช้างชอเก่งมากๆเลยค่ะ ตัวต่อมาค่ะตัวนี้นะคะคือซอโซ่ซอ ซอโซ่ซออ่าตัวต่อมาค่ะตัวนี้นะคะคือชอเชอชอ ชอเชอชอ
ดู
เก่งมากๆเลย
เรียนคุณครู
อ่าตัว
ให้ดูอย่างอื่น
ตัวต่อมานะคะตัวนี้คือ ยอหญิงยอ ยอหญิงยออ่าตัวต่อมาค่ะตัวนี้นะคะคือดอชะดาดอนะคะดอชะดาดอ ตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือตอประตักตอ ตอประตักตอ ตัวต่อมานะคะตัวนี้คือถอฐานถอ ถอฐาน
ไม่
ถอ อ่าตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือทอนะ
ดูเฉย
คุณโททอ อ่านี่นะคะ
ๆอ่าดู
ตัวนางทอนางมนโททอนะคะเด็กๆค่ะอ่าตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือทอผู้เท่าทอ ทอผู้เท่าทออ่าตัวต่อมาค่ะตัวนี้นะคะคือนอเนนนอ นอ เนนนออ่าตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือดอเด็กดอ ดอเด็กดอ ตัวต่อมาค่ะตัวนี้นะคะคือตอเต่าตอ ตอเต่าตออ่ะตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือถอถุงถอ ถอถุงถอ อ่ะตัวต่อมานะคะตัวนี้คือทอทหารทอ ทอทหารทอตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือทอธงทอ ทอธงทอ ตัวต่อมาค่ะตัวนี้นะคะคือนอหนูนอ นอหนูนอ ตัวต่อมานะคะบอใบไม้บอ อ่ะเด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเมย์นะคะตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือปอปาปอ ปอ ปา ปอ ตัวต่อมาค่ะ ผอ พึ่ง ผอ ผอ พึ่ง ผอ อ่ะตัวต่อมานะคะ ฝอ ฝา ฝอ ฝอ ฝา ฝอ ตัวต่อมาค่ะ พอ พาน พอ พอ พาน พอ อ่า เก่งมากๆค่ะ ตัวต่อมานะคะ ฟอ ฟัน ฟอ ฟอ ฟัน ฟอ ตัวต่อมาค่ะ พอสำเภา พอ ตัวต่อมานะคะ มอ ม้า มอ มอ ม้า มอ ตัวต่อมาค่ะ ยอ ยักษ์ ยอ ยอ ยักษ์ ยอ ตัวต่อมาค่ะ รอ เรือ รอ ตัวต่อมาค่ะ ลอ ลิง ลอ รอ ลิง ลอ ตัวต่อมานะคะ วอ แหวน วอ วอ แหวน วอ ตัวต่อมานะคะ สอสาลา สอ สอสาลา สอ ตัวต่อมานะคะ สอบฤษีสอ สอบฤษีสอ อ่า ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้คือ สอเสือ สอ สอเสือ สอ อ่า เก่งมากค่ะ ตัวต่อมานะคะ หอหีบ หอ หอหีบ หอ ตัวต่อมาค่ะ รอจุลา ลอ รอจุลา ลอ ตัวต่อมานะคะ อ อ่าง อ อ อ่าง อ และตัวสุดท้ายค่ะ ฮอนกฮูก ฮอ อ่าเด็กๆออกเสียงตามคุณเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฮอนกฮูก ฮอ อ่า เก่งมากเลยค่ะอ่าเด็กๆค่ะเราก็ได้ทบทวนอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาสำหรับวันนี้กันนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องบุคคลรอบตัวนะคะ ว่าในครอบครัวของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะเด็กๆค่ะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ครอบครัวของเราเนี่ยมีใครบ้าง อ่า นี่นะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เรานี่นะคะ ครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัวสุขสันต์เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ อย่างแรกเลย เดี๋ยวเราจะมาฟังนิทานกันนะ คุณครูเมย์นะคะ มีนิทานสนุกสนุกมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะนี่นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูเมย์นะคะ จะมาเล่านิทานเรื่อง กุ้งกิ่งรักญาตินะคะเด็กๆค่ะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยัง ดูซิครอบครัวของเรา ญาติของเราเนี่ยจะมีใครบ้างนะคะ แล้วหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆค่ะ กุ้งกิ่งเด็กหญิงแก้มยุ้ยช่างพูดช่างคุย ร่าเริงสดใส ตื่นเช้ากระฉับกระเฉง เลือกหยิบชุดเก่ง แต่งตัวว่องไว อ่าเด็กๆดูสิคะว่ากุ๋งกิ่งเนี่ยเขาตื่นเช้าจะไปไหนนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้กุ๋งกิ่งมีนัด คุณแม่เตรียมจัดผลไม้ชุดใหญ่ กุ๋งกิ่งขึ้นรถเร็วรีบ ออกเดินทางทันที พ่อขับรถไป ไอเด็กดูสิคะว่ากุ๋งกิ่งเนี่ยจะไปไหนนะ อ่าแล้วเด็กๆดูนะคะว่าผลไม้ในตะกร้าเนี่ยมีอะไรบ้างคะ อ่าเนี่ยไหนใครเห็นผลไม้อะไรบ้างคะเด็กๆคะไหนลองตอบคุณครูเมย์หน่อยสิ อ่ามีทั้งแอปเปิ้ลมีองุ่นมีส้มนะคะผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากุ๋งกิ่งจะนั่งรถไปไหนนะ ถึงบ้านเรือนไม้ร่มรื่น อากาศสดชื่นท้องฟ้าแจ่มใส กุ้งกิ่งเลี้ยวซ้ายแลขวา ปู่จ๋าย่าจ๋าอยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อนี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ของกุ้งกิ่งนะคะก็พากุ้งกิ่งมาหาคุณปู่กับคุณย่านั่นเองนะคะเด็กๆค่ะเอ๊ะคุณปู่คุณย่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก้มกราบคุณปู่คุณย่าแล้วยื่นตะกร้าของฝากมอบให้ หลานรักมาหาทั้งทีปู่ย่ายินดีคุยไปยิ้มไป อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะคือคุณปู่กับคุณย่านะคะเด็กๆค่ะเห็นไหมคุณปู่นะคะก็เริ่มมีรอยเหี่ยวย่นที่ใบหน้าแล้วนะคะเพราะว่าคุณปู่เนี่ยเริ่มมีอายุเยอะแล้วใส่แว่นนะคะแล้วก็มีผมสีขาวๆมีหนวดสีขาวๆแล้วนะคะเด็กๆค่ะส่วนนี้นะคะก็คือคุณย่านะคะเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆค่ะคุณย่านะคะก็เริ่มมีรอยเหี่ยวย่นตรงหน้าตรงหน้าผากแล้วนะคะใส่แว่นทั้งคู่เลยแล้วก็ยังแถมมีผมเป็นสีขาวๆด้วยนะคะเด็กๆค่ะไม่เหมือนกับเด็กๆเลยเนาะที่มีผมสีดำเพราะว่าคุณปู่กับคุณย่านะคะมีอายุเยอะแล้วนะคะเด็กๆค่ะร่างกายของเรานะคะก็เริ่มอ่อนแรงตามอายุนะคะต่อมาค่ะสวัสดีคุณลุงคุณป้าสวัสดีคุณอากุ้งกิ่งน้อมไหว้ทุกคนเอ็นดูกุ้งกิ่งน่ารักจริงๆรู้จักทักทายอันนี้เด็กๆค่ะกุ้งกิ่งก็ได้มาเจอคุณลุงคุณป้าคุณอานะคะเมื่อเราเจอผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเรานะคะเด็กๆก็ต้องยกมือสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะคะเด็กๆค่ะคุณป้าสอนหลานปั้นแป้งกุ้งกิ่งยิ้มแฉ่งแหมทำง่ายง่ายช่วยกันทำขนมบัวลอยคุณย่าค่อยๆปรุงน้ำกะทิอ่านี่นะคะเด็กๆขานี่คือคุณย่านะคะเด็กๆขาอ่าเด็กๆตั้งใจฟังนิทานนะคะเด็กๆขาเพราะว่าในนิทานนะคะจะมีเนื้อหาสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ด้วยนะคะเด็กๆขาดูซิกุ้งกิ่งเนี่ยถืออะไรมาคะอ่าถือปั้นแป้งกับคุณป้านั่นเองนะคะเพราะว่าจะมาทำบัวลอยนั่นเองนะคะคุณปู่เดินตามมาหา มามะจะพาไปชมดอกไม้กุหลาบจำปีจำปา มาลิสารพีหอมดีชื่นใจเด็กๆเห็นไหมคะนี่นะคะอ่านี่นะคะคุณปู่นะคะพากุ้งกิ่งนะคะมาเที่ยวสวนดอกไม้นะคะซึ่งมีทั้งดอกไม้ต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่เห็นไหมคุณปู่ของเรานี่นะคะเด็กๆค่ะอ่าไหนเด็กๆใครอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบ้างคะตอนนี้ ท้ายสวนมี
Eight,
กล้วยกองาม ปู่หันมาถามอยากขี่ม้าไหม คุณปู่ไม่ยอมเฉลย ยืนดูเฉยๆ เดี๋ยวปู่ทำให้ อ่าเด็กๆดูซิว่ากุ๋งกิ่งจะได้ขี่ม้ายังไงนะ แอนแอนแอนนี่ม้าก้านกล้วย ขี่เล่นได้ด้วยสนุกอย่าบอกใคร ชวนพี่ก้องลูกของคุณป้า มาเล่นขี่ม้า สนุกกันใหญ่ อ่านี่นะคะเด็กๆเห็นไหมคะนี่นะคะ คือเรียเรียกว่าหมาก้านกล้วยนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะสามารถทำมาเป็นของเล่นได้นะคะ ซึ่งเราจะใช้ก้านกล้วยนะคะ ตัดใบออกนะคะ แล้วก็ทำเป็นหัวม้า
nine,
นี่นะคะเด็กๆค่ะ
nine, nine,
สามา
nine,
รถให้คุณปู่คุณย่านะคะทำให้เด็กๆวิ่งเล่น
nine, nine,
เลยนะคะเด็กๆค่ะ
nine,
อ่า
ใช่
nine,
ไอ้ดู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 
ten,
คุณป
ten,
ู่
เทนเทนเทนเออเทน
เห็นหลานสนุก พลอยมีความสุข
ten,
เทน
ยิ้มรื่นชื่นใจ เหนื่อยแล้ว
ten,
เอา
หยุดพัก
one,
หน่อย
one,
บัวลอยแสนอร่อย คุณย่าเตรียม
ten,
เทน
ไว้ อ่านี่นะคะเด็กๆคะเห็นไหมนี่นะคะ
ten,
คือหน้าตาของคุณย่า
eight,
เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคุณย่าเนี่ยเริ่มมีอายุเยอะ
four,
แล้ว เพราะว่าท่านนะคะเอ่อ
thirty, forty,
มีอายุที่เยอะนะคะ
fifty,
ก็จะมีสีผมนะคะที่เปลี่ยนไป
eighty,
คิ้ว แล้วก็สายตานะคะ ก็จะใส่แว่นแล้ว
ninety,
เพราะว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นนะคะ สายตาก็เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะคะเด็กๆค่ะ
Eight, four,
ต่อมานะคะ
eight,
พี่อาป้าลุงปู่ย่า ครอบครัวพร้อมหน้า ญาติมิตรชิดใกล้ เที่ยวบ้านคุณปู่แสนสนุก กุ๋งกิ่งมีความสุข แสนประทับใจ อ่าเด็กๆคะเห็นไหมกุ๋งกิ่งนะคะ ก็ต้องกลับแล้วนะคะ เพราะว่าเที่ยวเสร็จแล้วนะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะว่า
L L
กิ่งเนี่ยมาเจอใครบ้างคะเด็กๆคะ
L L
มีทั้ง
L
คุณปู่คุณย่า
L L
นี่นี่อย่าเอาขาไปโชว์ความจิต
คุณป้า
L
อา
อืม
นะคะเด็กๆค่ะอ่านี่นะคะเด็กๆค่ะอ่าหลังจากที่ฟังนิทานเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะ
A E A E
เดี๋ยวเราจะมาทำแบบ
E
ฝึกหัดกันนะคะเด็กๆค่ะ
A
อ่านี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆขาพร้อมหรือยัง ซึ่งวันนี้
พร้อมหรือยัง
เราจะทำแบบฝึกหัดในเรื่อง
ให้คนแก่
บุคคลรอบตัวนะคะเด็กๆขา อ่าเด็กๆตอนนี้นะคะ หากมีหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดเด็กๆเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะ วันนี้คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดนะ ทานกันไปแล้วนะ
ลูกค้าก่อนลูกค้า
สวัสดีค่ะ เอ่อดูคลิปแล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดย้อนหลังได้นะ
เด็กมานี่ เด็กอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพลาดลงไปเลย ยุ่งเลย
เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ
แฮกเกอร์วันก่อนเหลืออยู่
เดี๋ยวคุณครูเมย์เปิดให้นะรอก่อนนะคะ วันนี้วันที่สิบสอง
มันดูคุณเมย์นะเนาะช้องคุณเมย์
อ่าใกล้แล้วใกล้เรียนเสร็จแล้วเรารอก่อนนะคะแบบฝึกหัดนี้ก็เสร็จแล้ว
ซึ่งคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ
ไม่รู้
เรื่องบุคคลรอบตัวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะ เรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์กันไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะนี่นะคะ ครอบครัวเนี่ยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะคะ ว่ามีใครบ้างครอบครัวสุขสันต์นะคะ ก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาวน้องสาว พี่ชาย น้องชาย คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายนะคะ ซึ่ง เราทำแบบฝึกหัดถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะเด็กๆค่ะที่มีชื่อเรื่องว่าคุณยายหรือคุณย่านั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะอ่านี่นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าคุณยายหรือคุณย่าเนี่ยจะมีผมเป็นสีอะไรคะเด็กๆค่ะ อ่าจะมีผมเป็นสีขาวแล้วนะคะเด็กๆค่ะกิจกรรมนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ติดปะสำลีที่ผมของคุณยายนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะก็เราจะมาติดตรงนี้กันนะคะเด็กๆค่ะ
อะไร
อุปกรณ์นะคะก็จะมีกาวแล้วก็มีสำลีนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ อ่านี่นะคะเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะที่ที่มีชื่อเรื่องว่าหนังสือเอ่อบุคคลรอบตัวนะคะเราจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดนะคะโดย ติดปะ สำลีนะคะ ที่ผมของคุณยายหรือว่าคุณย่านะคะเด็กๆค่ะ เริ่มจากนะคะเราทากาวลงไปเลยค่ะ
อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะหากเด็กๆนะคะยังไม่ทำตอนนี้นะคะ สามารถทำย้อนหลังได้นะคะ ดูคลิปของคุณครูเมย์ย้อนหลัง
ค่อยๆทานะคะแล้วก็ค่อยๆติดลงไป
ก็ สามารถทำย้อนหลังได้นะคะ
แบบนี้นะคะ
นี่นะคะ โดยติดสำลีที่ผมของคุณย่าหรือของคุณยายนะคะ เห็นไหม
หนูติด
คุณย่า
ทำ
ผม
หรือคุณยายนะคะ
ไปเรื่อยๆเลยนะคะเด็กๆค่ะจนกว่าจะครบ
ผมไม่มีหัว คุณยาย
ผมคุณยายนะคะ
คุณยายนี่มีไหม
อ่านี่นะคะเด็กๆคนไหนอยู่กับคุณยายคุณย่าบ้างคะนี่นะคะเด็กๆค่ะ อ่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าจะ ครบ อ่านี่นะคะ
นี่นะคะเด็กๆค่ะ
ไหนล่ะ ตอนนั้นมันแมงวัน แมงวัน อืมมานั่ง หายแล้ว
อ่านี่นะคะค่อยๆทำไปนะคะเด็กๆค่ะ อ่า
อืมอืม
นี่นะคุณครูเมย์มาติดตรงนี้ต่อค่ะ อ่านี่นะคะก็
อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ติดปะผมคุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราไปทำหน้าต่อไปกันค่ะ
อ่าเด็กๆคะแบบฝึกหัดหน้าต่อมานะคะก็คือเรื่องคุณตาหรือว่าคุณปู่นั่นเองนะคะต่อจากคุณย่าคุณยายเมื่อกี้นะคะกิจกรรมนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะระบายสี ผม คิ้วและหนวดของคุณตานะคะเด็กๆขาอ่าเด็กๆขา เด็กๆหยิบสีขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูเมย์เตรียมสีก่อนนะ
อ่าคุณตาคุณปู่คนไหนมีหนวดแบบนี้บ้างคะ
อ่านี่นะคะคุณครูเมย์ได้สีมาแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเรามาระบายผมคิ้วแล้วก็หนวดคุณตาพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์ใช้สีดำนะคะเป็นผม คุณครูเมย์หาสีดำก่อนนะ อ่าสีดำไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใช้สีน้ำตาล อ่าเด็กลงมือระบายกันเลยค่ะ
อ่านี่นะคะระบายแบบนี้เลย
อ่านี่นะคะเขาเรียกว่าผมนะคะเด็กๆค่ะ
ระบายผม
ผมจะอยู่บน
ระบายคิ้วแล้วก็ระบายหนวดนะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะ
หนังศีรษะของเรานะคะ
ค่อยๆระบายไปนะคะ
เข้มเลยนะคะเด็กๆค่ะ แล้วก็พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ออกได้นะคะ ออกได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่าออกเยอะ ถ้าเกิดออกเยอะ เดี๋ยวคุณตาของเรานะคะจะผมจะไม่สวยนะคะ ต่อมานะคะคุณครูเมย์ก็จะมาระบายคิ้วค่ะ
อ่าต่อมาเอามาระบายคิ้วกันนะคะ คิ้วจะอยู่ตรงไหนคะ คิ้วจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างบนตาของเรานะคะ นี่ระหว่างกับหน้าผากนะคะเด็กๆค่ะ
อะไรคะเรามาระบายคิ้วกันนะคะ
ได้
นี่ระบายทั้งสองข้างเลย
หมด เลยนะ
อ่านี่ค่ะระบายคิ้วเสร็จแล้วต่อมาระบายหนวดค่ะ
แล้วก็ระบายหนวดค่ะ อ่า ไหนคุณตาคุณปู่ของเด็กๆคนไหนมีหนวดแล้วบ้างคะ
ลูกลูก
มีใครไว้หนวดบ้างเอ่ย ระบายคิ้ว
ข้าวไหม
ระบายหนวดเสร็จแล้วนะคะ
มา
ระบายหนวดเสร็จ
เด็กๆค่ะ
ข้าวคำหนึ่งดิ
แล้วอ่าทำหน้าต่อไปค่ะ
ข้าวคำหนึ่งเลย
อ่าเด็กๆคะแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทั้งหมด สามหน้าค่ะ
นี่นะคะในเรื่องนี้นะคะเด็กๆคะกิจกรรมนี้ค่ะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ โยงภาพในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือสามภาพนี้นะคะ ไปหาภาพที่เหมือนกันนะคะเด็กๆขาอ่าเดี๋ยวเด็กๆนะคะกิจกรรมนี้เด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมาเลยนะคะ
หมดแล้ว
ดูสิคะว่าในบ้านเนี่ยมีใครบ้างนะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณปู่คุณย่านะคะแล้วก็มีเด็กๆนะคะ
มานั่งนี่
แล้วก็มีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยนะคะ
นั่ง
เด็กๆค่ะ
เร็ว
อ่าเด็กๆค่ะภาพแรกนะคะ คือภาพตุ๊กตานะคะ
ลุกลุก
อ่าหากเด็กๆคนไหนนะคะยังใช้ดินสอไม่ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
มานั่งนี่ เร็วๆคุณเมย์ลุก
สามารถจับมือเด็กๆนะคะโยงเส้นได้นะคะเด็ก
ให้คุณ มาหายายมา
อ่า
หายายมา
อ่ะเด็กๆชี้ให้ครูเมย์ดูสิคะว่าภาพเหมือนเนี่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย
เมย์ก่อนดูเมย์ก่อน ดูเมย์อะไรให้ดูเนี่ย
อ่ะคุณครูเมย์เจอแล้วนี่อยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆก็เอาดินสอนะคะ
เนี่ยน้องมีน้องด้วย
จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ลากไปหา
น้อง
ภาพเหมือนตรงนี้เลยค่ะ
อ่านี่ค่ะ
ต่อมาค่ะ หนังสือนะคะอ่ะเด็กๆดูสิคะว่าใครกำลังอ่านหนังสืออยู่
สือ
อ่าคุณแม่ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเราก็จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วเราก็โยงไปหาหนังสือ
ปี
ภาพเหมือนกันตรงนี้เลยค่ะ
หาคุณแม่ นี่
อ่า ต่อมานะคะ ไหมพรมนะคะ ใครกำลังนั่งถักเสื้ออยู่นะคะเด็กๆคะเด็กเห็นไหมเอ่ย
ยังไม่เปลี่ยนหรอกยังไม่เปลี่ยนหรอก
ก็เป็นคุณย่านั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จิ้มเลยนะคะ แล้วเราก็ โยงเส้นไปหาไหมพรมที่เหมือนกันเลยนะคะ อ่า นี่นะคะเด็กๆคะแบบฝึกหัดก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะ อ่า อ่าเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
โว้
แบบฝึกหัดของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีสามหน้านะคะ ในหนังสือบุคคลรอบตัวนะคะ ก็จะมีหน้าที่เจ็ด แปด เก้านะคะ นี่นะคะเด็กๆค่ะมีสามหน้านะคะ แบบฝึกแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆค่ะอ่าเด็กๆค่ะวันนี้นะคะ เราก็เรียนรู้เรื่องครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดจบแล้วนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูเมย์ด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปส่งให้กับคุณครูเมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อืม อ่า
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วคุณเมย์ไปแล้ว สวัสดีครับไหนสวัสดีครับก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านี่ เรียนเสร็จแล้วนะเด็กๆค่ะ